คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ บริษัท P.Innovation แปดสิบเก้า นะครับ พยายามออกแบบนะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับให้ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นภาคเอกชนนะครับ ให้ได้เข้าถึงนะครับพลังงานสะอาดนะครับ หรือว่าเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ให้เข้าถึงได้ทุกภาคส่วนเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าทางบริษัท P.Innovation แปดสิบเก้า เนี่ยอยากให้ทุกคนใช้พลังงานสะอาดนะครับ และที่สำคัญเป็นพลังงานที่ฟรีนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยลดต้นทุนนะครับ เพิ่มกำไรนะครับ แล้วก็เอากำไรตรงนี้ไปสามารถไปต่อยอดไปต่อเติมธุรกิจอย่างอื่นได้ครับผม และที่สำคัญนะครับ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเย็นสบาย ตอนสิ้นเดือนไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าไฟนะครับ ทางบริษัท P.Innovation แปดสิบเก้า ของเราเนี่ยเราสามารถออกแบบดีไซน์ ตั้งแต่ธุรกิจภาคครัวเรือนนะครับ ไปยันจนถึงภาคธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้ลดพลังงานนะครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับผม